ครับ จะเอาอะไรกินอีกแล้วเหรอ ฮะกินแล้วเหรอ ครับ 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 อยากกินอีกแล้วเหรอ อยากกินแม่อยากกินเหรอถึงเวลาแล้วเหรอลูก ส่วนคนเนี้ยคนนี้ชะเง้อคอชะเง้อชะแงะครับลูก จะเอาให้ได้เลยตอนนี้ เดี๋ยวไปล้างชามก่อน ครับ เดี๋ยวไปเตรียมข้าวให้ ครับจะกินตอนนี้เหรอ แม่ต้องให้ไวๆเลยเหรอ หืม ฮะแม่ เออครับลูกครับ ครับลูกแม่รักชมซ่าครับ แม่รักหนูครับ ครับลูกเมื่อคืนตอนนี้ใหม่ๆไปนอนกับแม่อยู่ตรงนู้นละ คืนตอนนี้ใหม่ๆนอนกับแม่ แม่ไหนเรียกแม่ก่อน เออเออได้ไงเรียกแม่ก่อน เรียกแม่ก่อน แม่ แม่ครับก่อน แม่ครับ แม่ครับ <laughs> ต้องขยันพูดกับหมากับแมวบ่อยๆ พวกเขาก็จะได้รู้สึกว่าเขาอบอุ่นนะคะ อันนี้คือเทคนิคของแม่เกียงนะ คือแม่เกียงจะคุยกับลูกบ่อยๆ ครับครับครับ แล้วก็จะไม่ดุนะคะ จะไม่ดุ ใช้คำพูดดีๆกับเขานะคะ เขาจะได้รู้ว่าเขาได้ความรัก มีคนรักเขามากนะคะ ครับลูก ยิ่งเขาคุยอย่างเงี้ย ความรู้สึกของแม่เกียงยิ่งออกออกมาเลยนะคะ ว่าเขาเนี่ย เอ่อ มีความรู้สึกดีต่อเรานะคะ มีความรู้สึก ได้รับความรักจากเรานะคะ ครับลูก ครับไปชวนวิเศษลุกเร็วชวนวิเศษลุกก่อน มานี่มานี่มา มานี่มาชวนวิเศษลุกก่อนเร็วๆเร็วๆบอกวิเศษลุกกันเถอะ วิเศษ <laughs> ลุกมามัมมัมกัน ลุกมามัมมัมกันมามามา เร็วลุกมามัมมัมกันวิเศษบอกเร็ว มามัมมัมกัน ไหนยืนเนี่ยยืนโชว์ก่อนยืนโชว์ก่อน ยืนโชว์ก่อน <coughs> ยืนโชว์ครับยืนโชว์ก่อน ยืนโชว์ก่อนเร็ว ยืนโชว์ว่าพ่อแม่ก่อน ยืนโชว์ก่อนครับ อาจจะรอนั่งรถเหรอ รอนั่งรถใช่ไหมอ่านั่งรถเดี๋ยวพานั่งรถ เดี๋ยวพานั่งรถนะ อ่าหม่ำข้าวไปไปไป เดี๋ยวพ่อพ่อแม่แม่บ่นว่าไม่เก่งทำไมช้าจัง <laughs> เดี๋ยวทำก่อนทำก่อน ทำก่อนทำก่อนทำข้าวก่อน ทำข้าวก่อน แบ่งเท่ากันไหมเนี่ย นี่ของของนี่ของวิเศษเท่ากันไหม อันนี้ของข้าวสวย อันนี้ของส้มซ่า แบ่งเท่ากันไหมเนี่ย อ่ะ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  ข้าวใหม่นอนหลับอยู่ เดี๋ยวข้าวใหม่กินรอบใหม่นะคะ อ่ะ อ่ะสวยๆ ดูดูดูวิเศษดูวิเศษ ดูวิเศษ <laughs> มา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  มาดู ส้มซ่าหมดแล้วเหรอลูก เอ้าวิเศษยังไม่ทันได้กินเลยส้มซ่าหมดละ แบ่งเท่ากันแล้วนะ เพิ่มให้ส้มซ่าแล้วด้วย อืมคอยมองเขา หมดแล้วเหรอลูก ไม่พอเหรอลูก เติมไหม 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 เดี๋ยวเติมให้ เดี๋ยวเดี๋ยวให้วิเศษกินก่อน เอาพอแล้ว เพราะบางบางครั้งให้แล้วเขากินไม่หมดไงคะ วันนี้กินหมด งั้นเท่านี้ก่อนนะลูก เดี๋ยวตอนตอนอ่า เที่ยงตอนบ่ายเราค่อยกินอีกรอบนะลูกนะ นะ คือสองซองแม่แบ่งสาม ว่าแม่จะไม่ให้วิเศษกินเยอะ ไม่ให้วิเศษกินถึงซองนะคะ สองซองแบ่งสาม โอ้ยไม่พอกิน อิ่มไหมล่ะ อิ่มไหม อิ่มไหมลูก หันมองซ้ายขวา เอาไง ไปกินน้ำก่อนไป ไปกินน้ำ พอแล้วลูกเนาะ พอแล้วเนาะ เออเออพอแล้วแหละ พอแล้วแหละ พอแล้วล่ะนะ อ่าอ่าอ่า พอแล้วล่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ให้เท่ากันอย่างเงี้ยก็ไม่หมดเมื่อวานเนี้ยแม่เกียงก็เลยต้องให้เท่านี้พอ เดี๋ยวต้องมีรอบบ่ายอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็รอบรอบเย็นอีกรอบหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งให้กินสามมื้อนะคะอาหารเปียก แล้วก็มีอาหารเม็ดให้ต่างหากด้วยนะคะ เอาไงต่อ เอาไงต่อลูก หืมข้าวใหม่ยังไม่ตื่น เดี๋ยวข้าวใหม่กินต่างหาก เพราะว่าเมื่อคืนนี้ข้าวใหม่เขามานอนกับแม่ เขามาหาแม่ แม่ก็นอนเอาเขานอนกอด แล้วก็ พอดึกๆเขาก็เลยออกไป แล้วเขาก็ไปนอนของเขา ที่ของเขานู่นใต้ ใต้ชั้นเสื้อผ้าแม่หน่อย หอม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 กัน หอมกัน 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 รักกัน รักกัน แต่ก่อนไม่รักกัน แต่ก่อนนี่กัดกัน ครับครับครับ แต่ก่อนกัดกัน เท่ากันนะลูก เท่ากัน แม่มีแบ่ง มีแบ่งคืนให้อีกนะ วิเศษก็พอแล้ว กินมากกว่านี้ไม่ได้ลูก เพราะวิเศษขยับเขยื้อนไม่ได้ วิเศษก็ไม่อิ่มนะคะ วิเศษก็ไม่อิ่ม แต่ว่าแม่ไม่ให้กินอีก โอ๊ย ปวดแขน วิเศษก็ไม่อิ่ม พอก่อนลูก เดี๋ยวตอนบ่ายกินอีกรอบ มีอาหารเม็ดอยู่ มีอาหารเม็ดอยู่นะ อืมอืมอืม <laughs> ให้อีกกลัวกินไม่หมด เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะให้อีกรอบ เดี๋ยวแม่จะให้ เดี๋ยวแม่จะให้ มา มา แม่ให้ ไม่ให้ <laughs> ทำหน้าละห้อย ทำหน้าละห้อย โอ้ย ถ้ากล้องจับหน้าจะรู้ว่าทำหน้าละห้อย ทำหน้าละห้อย ขอ ขออีก เอามา มา มา เดี๋ยวแม่วางวิเศษก่อน วิเศษวางแป๊บนึงนะครับลูก อึ๊บ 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 อืม แป๊บนึงนะ ครับ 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 อ่ะ อ่ะ อีก อีกนิดนึงพอ อ่ะ เดี๋ยวที่เหลือไว้ให้ข้าวใหม่ เหลือให้ข้าวใหม่นะ เออ ไม่เสร็จ เดี๋ยวแม่ไปล้างมือก่อน เดี๋ยวแม่มาป้อนน้ำนะลูก แม่ไปล้างมือก่อน เดี๋ยวแม่มาป้อนน้ำ ข้าวสวย หมดแล้วเหรอ อ่ะ กินให้หมด ที่มันหกนี่ลูกอ่ะ อยู่ตรงขอบ ขอบชามเต็มเลย อ้าวไปไหนแล้ว ไปไหนแล้วลูก หมดแล้วไม่หมดอีกนิดนึง เอาอีกนิดนึงนี่ลูกอ่ะอ่ะอีกนิดเดียว ไม่เอาแล้วอิ่มแล้วนะคะอิ่มแล้ว อิ่มแล้ว อิ่มแล้วไม่เอาแล้ว อีกนิดเดียวให้หมด ไม่วิเศษกินน้ำ วิเศษป้อนน้ำครับ